สวัสดีค่ะ วันนี้มาล้างผักปลอดสารพิษกันนะคะ นี่มีผักเยอะแยะเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวล้างกันเลยนะคะ จ้า เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำกันนะคะ เตรียมน้ำกันเด้อจ้าเด้อ เว้าถึงลาวถึงไทยเด้อจ้าเด้อ เตรียมน้ำจ้า เตรียมน้ำ ใส่เกลือจ้า ใส่เกลือเด้อจ้าเด้อ ใส่เกลือ เสียงเครื่องซักผ้าอย่างดังเลย ใส่เกลือจ้า ใส่เกลือ ใส่เกลือเยอะๆ เพราะว่าเฮาทานเองเนาะจ้า อันใดพอดูแลสุขภาพเจ้าของ เฮาก็ดูแลเนาะจ้าเนาะ ในบ้านเฮา เฮาดูแลเจ้าของได้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มนะคะ น้ำส้มจ้า น้ำส้ม ใส่เยอะๆ เนาะ ใส่น้ำส้มแล้ว ใส่น้ำส้มใส่เกลือด้วยจ้าเด้อ ใส่น้ำส้มใส่เกลือจ้า จ้า เรามาแช่ผักล้างปลอดสารพิษกันเลยจ้า เอาเลย นั่นไง นั่นไง ถุงพลาสติกลูก หยิบไปนะคนดี แช่น้ำเกลือกับน้ำส้มนะคะ แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงเลยเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเราจะมาล้างออกจากน้ำส้มกับเกลือเลยจ้า ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้าเด้อ เสียเวลาสักนิดเพื่อสุขภาพเราเด้อจ้า สุขภาพดีอยู่ที่เราดูแลจ้า บ่ต้องได้ไปหาหมอหาหมอยากจ้า ก็จะเปิดน้ำทิ้งเลยเด้อจ้า เปิดน้ำไหลทิ้งเลยนะคะ ล้างน้ำนานๆ ให้เด้อจ้าเด้อ สารตกค้างมันจะได้ออกจ้า นี่นะคะ เวลาเราจะทานผักสดก็ทานอร่อยเลยจ้า กินผักสดก็กินอร่อย หรือจะเอาไปทำเป็นกับข้าวสุก เฮาก็จะกินแซ่บจ้า เดี๋ยวจะเอาสะเด็ดน้ำไว้ใส่กระด้งด้วยจ้า เดี๋ยวจั่งสิเอาไปลวกครึ่งหนึ่ง ไปจิ้มน้ำพริกสดๆ ก็อร่อยจ้า พอดีทำน้ำพริกไอ้ข่าไว้เลยจ้า น้ำพริกข่าเจทำไว้ ทำไว้หลายเลยจ้า ปล่อยน้ำให้ไหลทิ้งเลยนะคะ ปล่อยน้ำไหลทิ้งเลยจ้า กินสดก็กล้ากินนะจ้าเนาะ เพราะว่าเฮาล้างเองค่ะ มันจะสะอาดเนาะ จ้า ผักเฮาก็ล้างเสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเอามาสะเด็ดน้ำก่อนเด้อจ้ะ ค่อยไปใส่ตู้ สะเด็ดน้ำก่อน นี่ก็เป็นอันเสร็จ การล้างผักปลอดสารพิษนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปจ้า ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ